สวัสดีทุกคนนะครับ กลับกันมาอีกครั้งนะครับผมกับกิจกรรมบทแห่งซิมโฟนีนะครับ วันที่สามเนาะวันนี้เป็นบอสหินนะครับผมนี่นะครับผมบอสหินเนาะการเลือก buff นะครับผมผมจะอธิบายที่ผมเลือกไปแล้วกันนะครับ ก็เวลาเต็มนะครับเลือดบอสผมวันนี้เลือกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันค่อนข้างยากสำหรับผมนะ แล้วก็ต้านทานนะครับผมจะเปิดต้านทานไฟฟ้ากับไฟไปนะครับ เพราะ ดี พี เอส ของผมเป็นชายนะครับผลการรักษาออกมานะครับลดความแรงคริอันนี้ปิดไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องการจะตีแรงๆเนาะ ประสิทธิภาพการฟื้นฟูนะครับ ผมก็เอามาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะได้ใช้ ulti บ่อยเนาะแล้วก็อันนี้ก็เอามาหลังจากเปลี่ยนตัวละครแล้วก็โดนตีแรงนะครับ ผมเอามาด้วยพลังโจมตี monster นะครับ อันนี้ เมื่อวิ่งใช้พลังกายเยอะขึ้นเนี่ยแนะนำอย่าเอามานะครับ ผมเราได้วิ่งเยอะนะครับตอนนี้นะเมื่อวิ่งแล้วโดนแรงเอามาด้วยนะครับ ผม skill การใช้ skill อ่าไม่เอามานะครับ ผมแล้วก็โล่ เมื่อตัวละครไม่มีโล่ป้องกัน พลังโจมตีจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ผมก็ปิดนะครับผมก็คือคะแนนตอนนี้ก็คือจะเป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับผมก็ตามที่เราต้องการก็คือ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับผมต่อวัน อันนี้มันก็ผ่านเกณฑ์แล้วเนาะ โอเค มาดูส่วนของทีมนะครับผมผมจัดมาเป็น comp ประมาณนี้ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตัวละครที่ใช้ claymore หรือว่าดาบใหญ่นะครับผมต้องมีนะครับผมหรือว่าตัวที่ใช้ตีเสานั่นแหละนะครับผมของผมเป็นดีลุกนะครับ ถ้าใครมี อ่าเป็นเรเซอร์ หรือว่าเป็นเจ๊ไปนะครับผมก็ลองเอามาดูนะครับผมหรือว่าจะเป็นชงยุนหรือว่าชงหวินนั่นแหละนะครับผมก็เอามาไว้ตีเสานะครับ โอเคนะครับ mechanic ที่ผมอธิบายเนี่ยจะเป็นการลงโซโล่นะครับแต่ว่าถ้าลงแบบทีมเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีเนาะ เริ่มกันเลยนะครับผม จุดแรกมันจะอ่า summon เสานะครับให้เรามายืนข้างหลังมันแบบนี้นะ มันจะ summon เสานะครับให้เรายืนหลังมันแล้วก็เอาหน้าเข้าไปประชิดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตีเลยนะ นี่นะครับมันจะแจก warp ให้เสาสามารถยิงได้นะครับถ้าเรายืนประชิดแบบนี้เนี่ยเราจะไม่โดนยิงนะ หลังจากนั้นเราก็
全力攻撃だ。
อ่า burst damage ได้เลยนะครับผม
隙を見せるのはほんの一瞬だ。いや。
โอเคนะครับ burst เสร็จรอบแรกมันจะย้ายเสานะครับผม ที่จริงอ่ะ ถ้าทันนะครับผมถ้าเราตามมันทันอ่ะให้เราวิ่งไปตีไอเม็ดสีส้มๆที่มันอยู่ข้างเสานะครับแล้วมันก็จะหยุดร่ายให้เสาระเบิดแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ทำแบบผมนะครับเดินไปเดินมาแบบนี้นะ มันก็จะยิงไม่โดนนะครับผม รออ่า skill เสาระเบิดมันหมดเนาะ นี่นะครับเมื่อหมดแล้วก็เข้าไปตีเสาได้เลยนะครับผม หามุมนะครับเหมือนเดิมนะครับ หามุมที่ว่าลูกกระสุนอ่าบังลูกกระสุนเหมือนเดิมนะครับผมตีอันนี้เสาจะระเบิดนะครับถอยออกมานะครับ นี่แล้ว แล้วเข้าไปตีใหม่ ดูตรงตรงที่มันมีเส้นเลเซอร์ลงมานะครับผมมันจะชาร์จอันนี้เนาะ ก็ burst damage ไปนะครับผม อันนี้มันก็จะเปลี่ยนเสาอีกแล้วนะครับผมดูมันจะไปเสาไหนเนาะตามไปเสาที่มันอยู่นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เอาเสาที่เราตีเนี่ยบังบังกระสุนที่มันยิงมานะครับผมเห็นไหมมันจะยิงติดเสาข้างหน้าเรานะครับผม โอเคเมื่อลงมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม burst damage เนาะ มันก็จะย้ายไปเสาสุดท้ายนะครับผม ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับผมตี ระวัง skill ค้อนด้วยนะครับผมมันจะทุบสามทีโอ้โหผมพลาดโดนไปนะครับผมฮิวก่อน
準備できたかな。
<laughs>
みんなを守るからね。
อันนี้มันจะยิงไปด้วยนะครับผม อันนี้เสาระเบิดนะครับถอย ตูมนะครับ ตี นี่นะครับผมแล้วก็ burst damage ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปดาบใหญ่นะครับผมรอตีเสาสามเสานะครับ โอเคถ้าไม่ทันแบบนี้นะครับผมรอ มันจะ summon ลูกแก้วมาสี่ลูกนะครับเปลี่ยนเป็นตัวละครดาบใหญ่มา แล้วก็วิ่งไปตีทีละลูกแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ หนึ่ง สองวิ่งแล้วก็เก็บเกราะด้วยนะครับไม่งั้นโดนระเบิดตายนะครับผม ต้องเก็บนะครับผมนี่เก็บแล้วก็ตี แบบนี้จนครบสี่ลูกนะครับแต่ว่าถ้าลงเป็นปาร์ตี้เนี่ยแบ่งกันคนละลูกเลยนะครับผมแบ่งกันคนละลูกนะ หลังจากนั้นมันก็จะร่วงลงมานะครับผม แล้วก็จะเหลือเสาสุดท้ายที่เราตีไม่แตก แต่ว่าถ้าเราตีแตกไปเมื่ออ่ารอบแรกนะครับผมมันก็จะไม่เข้า stage นั้นนะครับผม stage ที่มีลูกแก้วสี่ลูกให้เราวิ่งไปตีเนาะ นี่ก็จะได้แล้วนะครับผม สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ ผ่านเกณฑ์ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ของเราเนาะ โอเคนะครับผมจุดที่ยากมันก็จะมีเท่าที่เห็นนะครับ ก็คือการตีไปด้วยแล้วก็ระวัง skill บอสไปด้วยนะครับ ก็คือเสาระเบิดนะครับ ดูดีๆเนาะแล้วก็ถ้าเราหาจุดมุมตีเสาดีๆเนี่ย ไอ้ skill กระสุนที่มันยิงมาเนี่ยมันจะไม่โดนเลยนะครับผมตามในคลิปนะครับทำประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งที่ควรระวังก็คืออ่าที่มันจะเอาค้อนเหมือนกับเป็นหินตกใส่หัวเราสามครั้งนะครับ ที่ผมโดนไปแล้วเกือบตายเนาะผมหลบครั้งสุดท้ายไม่ได้นะครับ ก็คือดูวงที่เท้าเราดีๆนะครับผมส่วน stage อีก stage หนึ่งลูกแก้วสี่ลูกนะครับ ที่ว่าเราตีเสาสามเสาตอนที่มันใกล้ตายไม่แตกเนี่ย ถ้าเราลงเป็นปาร์ตี้แบ่งกันยืนคนละจุดนะครับผมแยกๆกันนะครับ
進むべきだな。
ตีคนละลูกให้ทีเดียวให้มันร่วงลงมาแล้วก็อัดมันให้ตายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลงโซโล่ก็ไปทำแบบผมนะครับ วิ่งตีทีละอันแล้วก็เก็บเม็ดเกราะที่มันทิ้งไว้ด้วยนะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตีบอสหินวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปของบอสตัวต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ